สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมวีว่านะครับ ในคลิปสั้นขยันทำ EP ที่ 51 แล้วนะครับผมก็ห่างหายกันไปนานเนาะทั้งคลิปสั้นแล้วก็คลิปยาวนะครับ เดี๋ยวหลังจากเดือนนี้แล้วก็ตลอดไปเนาะจะเริ่มทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมเยอะขึ้น บวกกับ live stream กันบ่อยขึ้นนะครับ พอดีผมติดธุระในช่วงที่ผ่านมาต้องขออภัยไว้นิดหนึ่งนะครับ ส่วนของคลิปสั้นวันนี้นะครับ เราจะมานำเสนอการใช้งาน Invertory Expansion Coupon กันนะครับ โดยเพื่อนๆ บางท่านอาจจะสงสัยว่าไอ Invertory Expansion Coupon ตัวนี้มันคืออะไร ถ้าพูดง่ายๆนะครับ มันก็คือตั๋วขยายช่องเก็บของนั่นเองครับ และวิธีการได้มาจากไหนครับ ได้มาจากการซื้อใน Cash Shop ครับ ในราคา 89 บาทครับ นั่นคือวิธีแรกครับ และก็มีในวิธีที่ 2 นะครับสำหรับคนที่รอได้ใจเย็นครับ โดยไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวครับ นั่นก็คือหาได้จาก Daily Login นะครับ ใครไม่รู้ว่าวิธีเปิด Daily Login เปิดจากไหน ถ้ามันไม่เด้งคำว่า Lodex ตรงนี้นะครับ ก็ให้เรามาที่ใต้ชื่อเรากดลูกศรลงครับ กดเครื่องหมายถูกตัวนี้ครับ มันจะขึ้น Daily Login ครับ ส่วนจะได้วันไหนมันจะได้วันที่ 20 ครับ ซึ่งเดือนตุลาที่ผ่านมาผมได้ไปแล้ว และก็เดือนนี้มันยังไม่ถึง เพราะว่าเดือนนี้มันเพิ่งวันที่ 2 พฤศจิกาเท่านั้นครับผม แต่มันจะไม่ได้วันที่ 20 เป๊ะๆเลยเนาะสำหรับคนที่ล็อกอินบ้างไม่ล็อกอินบ้าง ในเดือนนึงอ่ะผมพูดเลยว่ายังไงก็ทันครับ แต่อย่าหลุดเดือนละกัน ถ้าหลุดเดือนไปแล้วมันจะไม่ได้แล้วนะครับสำหรับ Invertory Expansion ตัวนี้ โดยเมื่อรับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะอยู่ในช่อง ETC เราใช้ตัวไหนใน ID รับก็ได้นะครับ เพราะว่ามันสามารถฝากคลังได้ครับ ไม่ต้องกังวลเนาะ บางคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยเอาตัวเดินตลาดในพรรับ แล้วจะมาให้ตัวหลักใช้ได้หรือเปล่าใช้ได้เช่นกันครับ ก็แค่ฝากคลังและก็โยนออกมาครับ ส่วนการใช้งานก็ไม่ยุ่งยากครับ ให้เรากดที่กล่องด้านซ้ายครับที่เขียนว่า Enlarge Inventory ครับผมกดขึ้นมา มันจะบอกว่าหากคุณใช้ Event Inventory Exposure Coupon หรือเป็นคูปองที่ไม่ใช่ Event ที่คุณซื้อจาก Cash Shop ก็ได้นะครับ เขาก็จะบอกว่าจะขยายช่องจาก 100 เป็น 110 จะขยายไหม เราก็กดไปโอเคไปเลยครับ เพื่อขยายช่องครับผม ปั๊บ แค่นี้เองง่ายๆครับ ช่องตัวนี้ก็จะเพิ่มมาเป็น 110 ช่องแล้วครับ การใช้งานนั้นจะเพิ่มแค่ 1 ตัวละครที่เราใช้งานเท่านั้น เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ว่าเป็นจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า ตอนนี้ผมอยู่กับตัวละครที่ชื่อว่าบัวคลี่นะครับ เพิ่มไปแล้ว 110 เดี๋ยวไปดูตัวละครตัวถัดไปครับ ผมมีใน ID เยอะแยะมากมายแบบนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างสัก 1 ตัวครับ ในตัวอบเชยตัวนี้ครับผมก็เป็นจริงอย่างที่ผมพูดนะครับ ตัวอบเชยหรือตัวอื่นๆใน ID เช่นกันนะครับ จะไม่ได้เพิ่มช่องตัวละครด้วย ตัวใช้แค่ตัวละครนั้นๆตัวเดียวที่เราต้องการจะใช้ครับ ใครจะใช้ตัวละครไหนก็เลือกใช้งานกันดีๆนะครับผม เพราะว่า มูลค่าค่อนข้างสูง 89 บาทต่อ 1 อัน และสามารถเพิ่มได้สูงสุด 100 ช่องครับผม รวมของเดิมก็จะเป็น 200 ช่องครับ ต่อ 1 ตัวละครเนาะ ใครอยากเพิ่มทุกตัวละครให้เป็น 200 ก็ต้องจ่ายเงินไปครับ หรือรอ Daily Login Login ทุกเดือนครับผม ถ้าใน Daily Login มีแบบนี้ทุกเดือนนะครับ ในตัว Event Inventory ตัวเนี้ย เราจะใช้เวลาทั้งหมด 10 เดือน ในการเพิ่มช่องตัวละคร 1 ตัวละครเป็น 200 ช่องครับ ใครมีเยอะก็นับเดือนไป ถ้าจะรอ Daily Login และเซิร์ฟเวอร์มีให้นะ แต่คิดว่าน่าจะมีให้ตลอดแล้วครับ หลังจากเดือนตุลา 2566 เป็นต้นไปจนถึงอนาคตนะครับผม ส่วนจะมีการเพิ่มมาไว้แทนช่องนี้ 2 อันหรือแทนช่องไหนเนี่ย อันนี้สุดแล้วแต่ที่เซิร์ฟเวอร์จะให้แล้วครับ ก็ถ้าไม่ได้รีบอะไรก็รอ Daily Login และก็รอประมาณ 10 เดือนนะครับ ถึงจะได้ครบ 200 ช่องต่อ 1 ตัวละคร แต่ถ้ารีบครับ Cash Shop ช่วยคุณได้ตั๋วอันละ 89 บาทครับผม โอเค ก็จบกันไปครับในส่วนของคลิปสั้นขยันทำในวันนี้ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้หน่อยนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่ live stream เราจะได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับผมสำหรับวันนี้วีว่าขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ